JK โนสวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ชมกับบ้านสวนสไตล์ลอฟท์นะคะ พร้อมสวนทุเรียนค่ะ 3 ไร่นะคะ ราคา 5,500,000 บาทค่ะ ปรับลดลงมาจาก 6 ล้านบาทนะคะ พิกัดอยู่ที่เขาพระบาท ซอยบ้านแรง 25 จังหวัดระยองค่ะ มีถนน4เลนผ่านหน้าซอยด้วยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ พื้นที่กว้างนะคะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ห่างจากตัวเมือง 10 กิโลเมตรค่ะ บนพื้นที่นะคะมีบ้านพักด้วยค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คัน มีต้นทุเรียนโตได้ผลผลิตแล้ว 10 ต้นนะคะ ส่วนด้านหลังติดคลองสาธารณะค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายเองนะคะ บ้านสวยพร้อมอยู่เป็นบ้านสวนสไตล์ลอฟท์ค่ะทุกท่าน พร้อมสวนทุเรียนนะคะ 3 ไร่ สนใจติดต่อโทรคุยนัดชมแปลงจริง หรือว่าติดต่อต้องการต่อรองเจรจาราคา คุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ